สุ่มเทพเงา7ดาว9บาทสุ่มทีเดียว100บาทได้เกลือเอ้ารอบ2ได้เกลือรอบ3ตลาดแล้วนะครับไปเข้าเกมกันเลยโอ้มีเทพเงาจริงด้วยทุกคนตัว7ดาวเพียบเลยร้านได้จดทะเบียนการค้าแล้วมีรหัสขายเยอะมากเลยนะบริการรับฟาร์มทุกอย่างในเกมบริการกด game pass rate สุดคุ้มแล้วก็เติม Robux ด้วยนะครับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกม Robux ราคาถูกเลยนะครับต้องซีมาช็อปเท่านั้นนะครับใช้ระบบการเติมแบบ Roblox ID Pass นะครับเป็นโลแท้นะครับ 100% นะคุ้มๆเลยนะครับ rate ก็ประมาณนี้เลยอีกทั้งนะครับยังมี ID ไก่ตัน Anime Adventure นะครับพร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับฝากโอเคเนี่ยผมวันนี้เรามากันในเกม Anime Champion Simulator นะครับจะบอกว่าอยู่กันกับเกมนี้อีกแล้วไม่ได้นะเพราะว่านี่คือคลิปแรกของช่องผมเองนะครับก็จริงๆเปิดมาสักพักแล้วประมาณ 4-5 วันแล้ว นะครับแต่ว่าผมเนี่ยกำลังศึกษาเล่นอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยไม่ได้เล่นบ่อยนะครับเลยทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนไปทีละอย่างทีละคลิป นะครับเริ่มจากคลิปแรกในคลิปนี้นะครับจะมาสอนหา2อย่างนะครับจะเป็นในส่วนของ Talent นะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ Medal ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น Dragon ฮีโร่นินจาอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วสองนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมีโค้ดมาแจก นะครับ2โค้ดเลยโค้ดไปให้ในช่องคำอธิบายหรือใต้คอมเมนต์นะครับอ่ะเผื่อใครไม่อยากดูนะครับโค้ดแรกนะครับมีชื่อว่า 1 million นะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับกดมาที่ ร้านค้านะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับใส่เนี่ย1 million นะครับกด redeem ได้เลยผมใช้ไปแล้วนะครับโค้ดนี้แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับจะมีชื่อว่า release นะครับ นี่นะครับปุ๊บอ่ะผมใช้ไปหมดแล้วนะครับผม100 talent tokens แล้วก็ได้25 premium medals นะครับรวมมาให้แล้วนะครับได้เพชรอีก10,000ครับเริ่มกันจาก talent ทางซ้ายนี้ก่อนนะครับว่าคืออะไรอ่ะนี่นะครับนี่ครับเราจะใช้เหรียญนี้นะสุ่ม roll ทั้งหมดเลยนะตอนนี้ roll damage ผมเป็น SS ใช่ไหมแต่ผมไม่อยากได้ SS ว่ะอยากได้ S 3ตัวก็สุ่มไปครับสังเกตว่าผมจะใช้แค่1เหรียญนะครับสำหรับการสุ่มทุกอันเห็นไหม ใช้แค่1เหรียญเท่านั้นนะครับรอบนี้ก็ดีนะครับได้ SS 2อันเลยนะครับ S 3อันเนี่ยเดี๋ยวมันจะสุ่มยากไปเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับอ่ะนี่นะพอผมได้ SS มานะผมสามารถล็อกได้ครับล็อกปุ๊บถ้าล็อกแล้วเนี่ยมันจะสุ่มแค่3อันครับก็คือจะใช้เป็น2เหรียญนะครับถ้าเราล็อก critical damage ไว้อีกปุ๊บจะกลายเป็น4เหรียญก็คือมันจะคูณไปเรื่อยนะครับถ้าเราล็อก3อันก็จะเป็น8ถ้าเราล็อกหมดเลยไม่มีครับมันก็ไม่มีอะไรให้สุ่มแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอา speed กับ ability damage ออกนะครับก็จะสุ่ม2อันนี้แทนนะแบบนี้นี่เห็นไหมครับอันนี้ได้ S อ่ะอยากได้ SS อ่ะสุ่มไป เอ้าได้ SS แล้วแต่ผมกด reroll ทำไมวะ <laughs> เพลินไปหน่อยเดี๋ยวหาใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ speed ผมได้ SS แล้วนะครับ ผมก็จะทำการล็อกไว้นะครับ ก็จะเหลืออันสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้ 8 เหรียญนะครับในการสุ่มแค่อันเดียวนะครับ มันจำเป็นมากๆครับเหรียญเนี้ย ผมเลยทำคลิปนี้ออกมาไง อู้ ได้ 3S ครับ คือมันต้องถ้าโอเคเลยคือมันต้อง S 3 ตัว แต่ว่าแค่นี้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเคครับ แล้วก็มาที่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ จะเป็น Medal นะครับ Medal คืออะไรนะครับ เดินมาที่ quick ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าผมกดเป็น Demon Slayer นะครับ เป็นเซนิสึนะครับ กดไปนะครับ นี่ครับ มันจะใช้เหรียญ Slayer Medals นะครับ หรือใช้พรีเมียมได้นะ เหรียญพรีเมียมก็ได้จากโค้ดที่ผมได้ให้ไปนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นสุ่มประมาณนี้ สุ่มเอฟเฟกต์ตัวละครเลยครับ อ่ะ ได้แม่เหล็กเกลือนะ <laughs> แม่เหล็กเกลือ อ่ะ สุ่มต่อ อ่ะ ได้ Lich 1นะครับ เกลือตอนนี้เหรียญหมดแล้วนะครับ พี่ครับแล้วอันนี้หายังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการหากันนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากไอ้พวก Medal ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีหลายเหรียญนะ อ่ะ สมมติว่าเราไปที่โลก1แล้วกัน อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ โลก Demon Slayer ถ้าเรามีตัวของ Demon Slayer เราต้องใช้เหรียญของ Slayer Medal นะครับ ด้วยการเล่น raid นะครับ raid อยู่ที่ไหนครับ ให้เรา warp มาที่นินจานะครับ จะอยู่ทางซ้ายนะครับ ตรงนี้จะมี raid นะครับ ให้เราปลดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้าแล้วเนี่ยเราจะกลับมาที่ Champion City นะครับ ก็ดึงเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณเล่น Green Planet ก็จะได้ของเหรียญ Green Planet มานะครับ ก็คือของใครของมันนั่นเองนะครับ ถ้า Ninja Village เราก็ต้องเอาตัว Ninja Village เนี่ยนะเห็นภาพไหมเห็นภาพเนี่ยนะมันอันนี้มันเข้าใจง่ายแล้วก็หาค่อนข้างง่าย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งนะ เป็นในส่วนของ Demon Slayer นะครับ Medium น่าจะไหวครับ อ่ะไป อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งเคลียร์ด่านอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน อ่ะนี่ครับ พอเล่นจบตรงนี้ครับ จะมีกล่องให้เราเปิดนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เหรียญมานะครับ เอาไว้สุ่ม passive ตัวละครนะครับ โอเค แต่เราต้องไปต่อนะด่านยังไม่จบนะครับ โอเคครับตายแล้วนะครับนี่ครับสังเกตเลยครับตีบอสจะได้เหมือนกันนะครับมีกล่องซ้ายกับกล่องขวานะครับกล่องซ้ายเปิดได้แค่วันละครั้งนะครับกล่องขวาเปิดได้เรื่อยๆนะครับผมเรียบร้อยครับได้เหรียญมาแล้วก็จากที่ทุกคนสังเกตนะครับตีบอสก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับใช่ครับตีบอสตัวนี้ก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับตีบอสของทุก map ทุกโลกได้เหรียญเหมือนกันนะแต่มันจะสุ่มนะครับแล้วมันก็ไม่ได้การันตีนะเดี๋ยวผมตีให้ดูตัวหนึ่งนี่นะครับอ่ะตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้ปะถ้าได้มาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ล่ะจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมตีให้นี่ครับอันนี้คือไม่ได้ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาเหรียญไอ้นี่กัน เหรียญนี้นะครับ Talent Token เนี่ยหายังไงนะครับวิธีการง่ายๆในการหาเหรียญนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาเหรียญ Talent Token กันนะครับวิธีการหาง่ายๆนะครับอันนี้น่าจะมีคนหลายคนทำไปแล้วนะและผมก็ไปลองใช้ดูมันก็คือเร็วที่สุดจริงๆเนี่ยครับไปที่ Pirate Town นะครับนี่ครับนี่คือ map ที่เล็กที่สุดนะครับแบบมันประมาณนี้เองกดขึ้นไปก็เสร็จแล้ว นะครับก็แบบนี้แหละครับมันจะเกิดในส่วนของกระต่ายใช่กระต่ายหรือเปล่าวะ ตัวอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่หลักๆอ่ะเห็นปะมีใครสังเกตเห็นปะนั่นนะครับอยู่ทางซ้ายตรงนั้นนะครับจุดแรกนะครับที่มันจะเกิดนะครับก็คือในส่วนของหลังตรงนี้เลยนะครับจุดแรกแล้วก็จุดที่2นะครับก็ที่เราเห็นเลยนะครับนี่แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็กดเลยปุ๊บ นี่ครับแล้วก็จะได้เหรียญมาแบบนี้นะครับจุดที่3ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจุดที่4นะครับโดดมาข้างบนนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จุดที่5นะครับจะอยู่ตรงนี้ จุดต่อไปนะครับจุดต่อไปเดินมาเลยครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ไม่มีนะครับ แล้วก็จะเกิดตรงนี้นะครับต่อไปนะครับก็ให้เราเดินไปข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะมีเกิดเหมือนกันนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ จุดต่อไปนะครับจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ นี่หลังกล่องตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นจุดตรงนี้ครับประมาณนี้ครับสังเกตเลยว่ามันเดินใกล้ๆเลยนะครับเดินไม่ไกลนะมันจะมีเป็นตัวสีทองกับสีฟ้านะครับรู้สึกว่าสีฟ้าจะได้3ทองจะได้10อ้าวเกิดแล้วครับอาจจะดูที่ตะเกียนนะได้3กับได้10ชัวร์แล้วล่ะนะผมนึกว่ามันสุ่มตอนแรกตัวสีฟ้าจะได้3นะครับตัวสีฟ้าขาวจะได้3แล้วก็ตัวสีทองเนี่ยมีเหมือนกันนะครับมันจะได้10นะครับสุ่ม drop เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองวนดูอีกรอบนะเผื่อมันเกิดนะ อ่ะ นี่นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มนะครับ ก็คือเหรียญผมเนี่ยมันเหลือจากการเล่น raid เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มให้ทุกคนดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรดีๆไหมนะ Black Hole อะไรเงี้ยอยากได้ว่ะ เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ stack มัน กระจอกนะครับมี59อันเลยเหรอโอ้ถือว่าได้มาเยอะนะเดี๋ยวสุ่มเลย อ่ะตัวนี้ได้มาเป็นสตรอง3นะโอเค โอเคครับ เหรียญหมดแล้วนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องขอตัวไปฟาร์มเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญที่ผมมีน้อยมากเลยนะครับ ฟาร์มมาแต่ talent อย่างเดียวเลย นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้